มาแล้วมาแล้ว นัดมาโกร้อยสี่สิบจี ตัว อาร์ แอล เฮ้ย
พี่นัทน้องแดสกิดครับ
เฮ้ย เขาบอกว่า วันนี้เขาจะไม่ร้องขอใครทั้งนั้นวันนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้อะได้อะ เฮ้ยเฮ้ยมาไงอะ จะโดจะโดได้อะได้ เออ
ลอยกับไปลูกจัดหาแน่ครับ
เออ ดูเหลี่ยมดูลายด้วยนะ รถเป็นรอยนะของลูกนะ ตรงขึ้นมาก่อนตรงขึ้นมาก่อน เออ เดี๋ยวโด
ติดติดท้อง
เปิดหน้าเหินไปเลย คันเร่งคันเร่งอ่อนไปนิดนึง อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ไอ้ยิดโด เฮ้ยอะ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  เฮ้ยอะ ไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว ฮึบมันล็อกล้อหน้านะครับ
พี่พี่มันไม่เกาะครับ ดึงไหม
เออต้องดึงแล้วแหละต้องดึงแล้วแหละ ต้องต้องดึงแล้วแหละต้องดึงแล้วแหละ โอ้รู้หรอกว่าขี่ได้แต่ว่าอยากออกกล้องนานไง feel แบบอยากออกกล้องนานอะ
มันยากกว่าเดิมพี่
ทำไมหน้าเป็นเหลืองๆวะ
เป็นร่องครับ
เฮ้ยเอาดีๆนะ ข้อศอกหมาเต็มอัศจรรย์นะบอกไว้ก่อน เฮิบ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 ยัดโด ยัดโด
ติดพี่มันติดครับ มันงัดพี่
กูต้อง ตากล้องถึงก็ต้องเปลี่ยนลายครับวันเนี้ย มาเปล่ามาเปล่า นิดเดียวนะครับมันไม่ได้ติดอะไรเยอะเลยครับ ยัดโดยัดโด
ลงไปอีกก่อนลงไปอีกก่อน หลังมันยัง
อันนี้ ข้อศอกหมาเต็มอัศจรรย์นะครับวันนี้ เย็ดโด เย็ดโด กำลังใจล้นหลามกำลังใจล้นหลาม เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยทุลักทุเลแล้วทุลักทุเลแล้ว เจอหินล็อกล้อไว้นะครับ โยกหน่อยเฮ้ย เป็นไงฮะเป็นไงฮะ เออ เออเออ มาแล้วจานออสเรา มาแล้วมาแล้วพี่ชาติอีกแล้วพี่ชาติทำอะไรเขาอีกแล้ว แผลเดิมนะพี่ชาตินะตรงเนี้ย เออวางยากันอยู่เรื่อยอ่ะสองคนเนี้ย
ถ้ากันจำได้เสย
พี่ชาติอีกแล้ว
ไอเที่ยวนี้เป็นจานวัดได้เฮ็ดเบิร์นผม
ติดล้อหน้าติดล้อหน้า ล้อหลังได้โยติดล้อหน้า ติดแต่ล้อหน้า
ผมดึงหลังให้นิกกี้
ล้อหลังได้โยล้อหลังได้อยู่พี่ชาติติดล้อหน้ามันค้ำล้อหน้า มันค้ำล้อหน้าพี่มันค้ำล้อหน้า
ผมดึงหน้าให้คุณ
มันค้ำล้อหน้า ล้อหลังมันได้แล้ว เออ ใครเห็นนัดปาโกบ้างวะ ฮะ ขึ้นไปแล้วหายเลยเว้ย
มาเลยพี่แซมมาเลย
เนี่ยสเต็ปนะเป็นไงฮะ ของผู้มีประสบการณ์มาก นะ เออยกเบียงมา ได้แล้วนะมันได้แล้วนะ เออตรงนี้แหละ ดอกเดียวเลย
มาเลยพี่มาเลย เดี๋ยวพี่ข้ามเดี๋ยว เดี๋ยวพี่นี่นั่น หนึ่งสอง
ล้อหน้าล้อหน้า พี่ชาติหมุนล้อหน้าพี่ชาติหมุนล้อหน้าครับ
พี่ดึงไหลมาด้วย
ติดเครื่องเลยพี่แซมหมุนล้อหน้า เออ โค้ชช้างใจเย็นโค้ชช้าง <laughs> ประธานเป็นไงฮะ เชิญเชิญนั่งนั่งนั่งชมกับข้อศอกหมาได้ครับผม เอ้ย มานิกกี้รับจบนิกกี้รับจบ นี่โหย รถ รถได้ยางได้นะครับลมยางได้นะครับ เออ มันเยอะไปมันเยอะไปเดี๋ยวมันขึ้นหิน
ผมว่าเอาหินร่องยังหน่อยดีนะครับ
ต้องดึงล้อไปอีกต้องดึงล้อไป เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ พี่แซมเรานะครับนั่งดูรถตัวเองขึ้นอยู่นะครับตอนนี้ กำลังศึกษาลายอยู่นะครับ ดึงดึงหน่อย สบายบือ ครูหนุ่มนะครับวัยรุ่นชายฉกรรจ์จากบุรีรัมย์ ดินแดนแห่งสายมู
ขอภาคเป็นภาษาเขมรหน่อย เขมรเกรกบีเกรีย เขมรเกรีย
ยัดโดยัดโด ผ่านต้นไม้มาแล้ว
กระยกรอดมานี่เลย เอ้ยเพื่อนเลิฟเพื่อนเลิฟ
เป็นเลิฟเป็นเลิฟดูลายให้แล้ว
ตรงมาทางนี้ตรงมาทาง
เออ ต้องตรงก่อนต้องตรงก่อน
เอามาเลยคนนี้เลย
ขมงขแมยาริงซอกราว อ๋อต้องเทคให้ให้ล้อหน้ามันเลยพักนั้นไปก่อน มันค้ำล้อหน้าอยู่
ยากครับเต็มนี้ เดี๋ยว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  เข้าใต้ล้อเลยนะเอ็ม ล่องนู้นล่องนู้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่าใจร้อนอย่าใจร้อนอย่าใจร้อน
นี่นี่ขานี่ขานี่ขา
อย่าใจร้อนอย่าใจร้อนอย่ารีบเบี่ยง
โอ้ ป้าดขนาดวัยรุ่นเมกายังขึ้นมาได้
<laughs> พี่ชาติพี่ชาติบุรีเด้อพี่ชาติ พี่ชาติบุรีอะ
บอกว่าผมผมสิพาแซมกลับบ้าน ครับพี่ครับพี่แซม
เฮ้ย ประธาน ท่านรองเขารู้ไม่ได้เลยนะว่าท่านรองพูดอะไรออกมาเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ลองหาหินมาหาหินมาลองไว้หน่อยอาจารย์
เดี๋ยวผมถ่ายยกรถ
อ๋อต้องมาส่งขึ้นตรงไปก่อนแล้วค่อยยกล้อหน้าเปลี่ยนลายข้ามมา ใจเปล่าอย่าไปตะบี้ตะบันน่ะมันเหนื่อยแบบนั้นน่ะ
วัยรุ่นเมกามันบ่ขึ้นเจ้าต้องใส่เสื้อเขียวไหมบินเห็นรอบอันนี้
ซุ่มข้อศอกหมา
เอาเลย
เดี๋ยวมึงเจอเบียดสาม
ติดตามยังไงจะขี่ลงแล้วเนี่ย
นี่คือคำสุภาษิตครับของไอ้โบราณ
<laughs>
เป็นรถขึ้นเขา
เอาเร็วพี่แซมรออยู่ เนโด
สวยงาม
มีใครเห็นนัดเปล่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เดี๋ยวเดี๋ยว
รอหน้ารอหน้ารอหน้า
เอาดึงก่อนดีกว่า
ระวังระวังระวังตัวรองโซ่เคาะหิน นิกกี้นะครับ
อย่าเอาล้อหลังเขานะอย่าเอาล้อหลังเขานะ
เย็ดโด เฮ้ย เฮ้ยได้ ออดออด เย็ดโด ออด ออด ออดถอดหมวกแล้วพูดกับเพื่อนดิมึงดูไว้ อ๋อถอดหมวกดิ อ๋อถอดหมวกดิถอดหมวกดิ ขอบคุณครับพี่นนท์ โอ้หาเครือนหาเครือน อาจารย์ปอนนะครับ เจ้าสำนักแห่งโนนสูง เซอร์กิตวันนี้มาลองกับทางเบสแคมป์ของเรา โซ่ตกไปรอบหนึ่งแล้วฮะ จากการ pivot turn นะครับ อาจารย์ปอนเทขึ้นมาครับนี่ อีกนิดนึง อาจารย์ นี่ครับ อาจารย์ปอนว่าไงครับ พร้อมขอยังขอยัง ยังยังอาจารย์ปอนบอกยัง ยังยัง ยังยังไม่มาช่วยกูอาจารย์ปอน
ต้นไม้ต้นไม้
อ๋อต้นไม้เหรอ โอ้มือนี่เขียวประมาเว้ย คันบอกเคี่ยงต้นไม้มาเขียวซับเอาแล้ว โอเคครับผม อาจารย์ปอนเทคอีกรอบหนึ่งนะครับ มีนายเอ็มลงไปช่วย โอเคอาจารย์ปอนจะเทคขึ้นนะครับ ขึ้นมาได้แล้ว ลากตูดออกมา ลากตูดออกมาก่อน อาจารย์ปอน
นี่คือการ
ดูฮะดูครับดูเขาสอกหมาครับนั่งเสื้อส้มมองดูโค้ชปอนขึ้นครับ นี่เป็นไงล่ะอาจารย์อาจารย์ปอนอ่ะ ดูไว้ไอ้พวกเขาสอกหมา <laughs> เนี่ยดูดูจังหวะเทคส่ง ดอกเดียวเลย ขี่ให้เขาสอกหมามันดูขี่ให้เขาสอกหมามันดู จะดู เนี่ยตามลงไป อาจารย์ปอนบอกว่าเดี๋ยวจะยกโชว์ข้ามหินอีกดอกหนึ่งนะฮะ ผมนี่ต้องรีบย้ายมุมกล้องเลย อาจารย์ปอนยกโยกข้ามหินโชว์ ฮึบ เฮ้ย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  อาจารย์จะ pivot turn ครับ ยกเปลี่ยนลายหนึ่ง สอง ฮึบ นี่เป็นไงล่ะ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  เอายังยัง ยังเยกยังเยก
เดี๋ยวยกหน้าเบียงดีกว่า
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้อยสี่สิบจีกูมาแล้ว ร้อยสี่สิบจีครับ ไอ้พวกเขาสอกหมามึงดูอาจารย์เขาไว้ <laughs> เออ อาจารย์ปอนอาจารย์ปอนฮะอาจารย์ปอน มาครั้งแรกครับเหลี่ยมอะไรอาจจะยังไม่เจนจัดเท่าไหร่ครับ แต่ว่าวันนี้พละกำลังเหลือเฟือ ดูจากกระเป๋าเป้แล้วห่อข้าวห่อน้ำมาพร้อม เต็มเป้ว่ะ โอเคครับ เนี่ยร้อยสี่สิบจีเรามาแล้ว อืมยกไปยกไป เจ็ดโดเจ็ดโด การปอนไปได้แล้วนะครับ
เอาพี่นัทหน่อยพี่ นัทเขารอโทรเอ
นิดเดียวอีกนิดเดียว
วิดีโอพี่อยู่
<laughs> ดูไว้มึงดูอาจารย์เขาไว้เขาขี่ให้ดูเป็นไง ซุ่มข้อศอกหมา ครับเดี๋ยวเราไปดูพี่นัทขึ้นก่อนนะครับ